อ้ำอร่อยเลยพี่รุ่ง <laughs> พ่อกินด้วย <laughs> พ่อกินกันลูกละ พ่อด้วยลูกด้วย แล้วค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ แต่งชุดสวยมาเลยค่ะวันนี้ แต่งชุดสวยมาเดินเลยนะคะ
สวยเด้อ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะก่อน
ก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวย
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ
สวย
ยกมือด้วย
ยกมือด้วยยกมือด้วยสวัสดีค่ะสวยเร็วสวยเร็วยกมือ
ไปแล้ว จัดบอก จัดวันคริสต์มาสบอก <laughs> ไปแจมกับเขาบอก
เอาเลยเนาะ
ชอบเอาเลยหิว
ร้านค้าจำเอาเลยเนาะ
เคยมากินไง เคยมา
ร้านค้าจำเอาเลย
รู้เคยมา
นั่งลง
นั่งได้ไหมนั่งกัน เต้นให้เต้นดีกว่าพ่อ
นั่งลงนั่งลงดี เอานิ่งเออนิ่งเอานิ่งเอา
นั่งรอนี่แหละนั่งรอ นั่งรอรถนั่งรอนี่แหละ พ่อได้ของมาให้นั่งนิ่งๆค่ะพี่รุ่ง นั่งรอเก่งมากเลยลูก โอ้ โอ้ พ่อได้อะไรมาฝากนิ่งๆลูกคนเก่งนิ่งมากเลยลูก อู้ ได้ของมาฝากแล้ว นี่พ่อพามาร้านค้านะคะมาซื้อขนมกินค่ะ อ้ำอร่อยเลยพี่รุ่ง <laughs> พ่อกินด้วย <laughs> พ่อกินกันลูกละ พ่อด้วยลูกด้วย หมดแล้วพี่รุ่งหมดแล้ว
รอก่อน
เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวรอก่อน พ่อได้อะไรอีก พ่อซื้ออะไรมาให้อีก อุ๊ยอุ๊ย รอไม่ไหวแล้วทีนี้ จะเข้าไปกับพ่อ ไป ตับ พ่อบอกว่าหมดแล้วค่ะพี่รุ่ง โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวรอก่อน
รอก่อน อะไรอีก ไอติม ไอติมเนี่ยพ่อล้วน
น้องช้างน่ารักกว่าอีแม่อีก อีดำ
นี่ค่ะแม่ๆ นั่งรอ นั่งรอพ่อ เอาพ่อเอามาให้อีกละ
เขียวเขียว
นี่ค่ะ สวยก่อน
นี่ค่ะ ขอ ขอ ขอค่ะ
ขอก่อน ขอก่อน ขอ มา ลุก
ลุก หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
พ่อขอไอติมด้วย
ไอติมเหรอ
ไอติม อยู่กินไอติม กินไอติมอันนึงก็ได้ นอนละ
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงรอแล้ว
นั่งลงเร็ว
เน่ เน่ ไม่เอาเด้อ
ไปนั่งลง มา
โอ้ ตามเลย นี่
มา
นี่
มาเร็ว
นั่งลง
นั่งลง นั่งลง
นั่งลงค่ะ
นั่งลงก่อนนะ
นั่งลงค่ะพี่รุ่ง
แม่งต้องกระตุกบาดในมือ
ผู้สาว น้องรุ่งฟ้า หล่นนะลูก หล่นอันนึงนั่นพ่อ
สับตั้งแก้วหรอก
โอ้ย อร่อยเลยพี่รุ่ง
มา มา มานี่ยังเยอะ
รถเข้ามา
อีกลงดอก ไปหาเสี่ยวเองเด้อ อ้าว
ให้ทิป โอ้ ให้ทิป โอ้ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไม่ ให้ไหม ให้ไหม
สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะ เร็ว
หมดแล้ว ไม่มีแล้วขนม
ขอบคุณค่ะ เอาซื้อยังให้
มาเร็ว
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงเลย
คุณพ่อพานั่งดีๆ
เดี๋ยว
พ่อลงพ่อลง
นั่งลงนั่งลง
พ่อได้ยินเสียงดังๆนะ
นั่งลงนะ นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงก่อนนะ นั่งลง โอ้น้ำลายไหล
น้ำลายไหล <laughs> หิวจนน้ำลายไหลเลยโอ้ยลูก
นั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงดีๆ นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงดีๆเร็ว นั่งลง เร็ว นั่งลงเลย
นั่งลงค่ะ
เร็วเร็ว นั่งลงก่อน
ผมบอกให้นั่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
คลายดูดิดู
นี่
เพิ่งตามในกรมตึง
นี่อยู่บนก็มี ป้าลูกรถเขาด้วยรถมาแล้วรถมาแล้ว
เอานี่